ตำบลบางบางเสร่ อำเภอชลบุรี
ไม่รู้
อำเภอ
ขนาดคนจองยังไม่รู้เลยว่า
สัตหีบ
เดี๋ยวจะได้นอนวันแต่วันนี้
นี่เป็นตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบชลบุรีครับ
ไม่บ้านหลังนั้นมีอยู่เนี่ยไม่ถามตอนแรก ที่จะดิวอะ
ตำบลบางเสร่
แต่มันเสร็จภารกิจแล้ว มากันเรื่อย
เราก็ มีที่พักครับ
จะนอนได้ไหม
มีที่พัก
รายการปัญญา
มีที่พักโรงแรมนะครับตลาดตลาด
เขาบอกมีสระว่ายน้ำใช่ไหมตา วิลล่า เสียทวน ที่พักหอ
ถึงแล้วจ้าอาหารซีฟู้ด
แม่พยอม
บริการหนึ่งอย่าง ฟรี จิ้มรสเด็ด ครับ มีอาหารทะเลครับเต็มเลยครับ
ปูทอดน้ำปลา
ครับ อาหารทะเลเต็มเลยครับ
ไม่เยอะ
อันนี้ก็เป็นที่
มาตรฐานเกินเลย
อาหาร ติดทะเลครับอาหารทะเลเยอะนะครับ
ไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเราแวะไปซื้อหาที่พักกันนะครับ อันดาอาหารทะเลสัตว์ครับก็เป็น
ตรงนี้ก็มีเยอะแยะ
ครับอันนี้ก็โอ้โหเพียบเลยครับเนี่ย
ไม่ตะไคร้
มีที่จอดรถ ซื้ออาหารทะเลเนี่ย ใครจะมาก็แวะมา
ถึงวัดเลย
โรงเรียนจุลโอ้โหวัดใหญ่
อันนี้ใช่ไหมภูวิลล่าแกนี่ นี่เวลาเขา
นี่มีโรงแรม
ใส่บาตรเขาใส่กุ้งใส่อาหารทะเล
คอนโด อันนี้วัดใหญ่ครับ
มันจะจริงเลย
วัดบางสะเรคงคาราม
ใส่ตาม อาหารตามท้องถิ่นแล้วมา
ตำบลบางสะเรอำเภอสัตหีบ
บางสะเร คาราม
จังหวัดชลบุรี
นี่คือบางสะเรบางสะเร
โอ้ตลาดสดอยู่นี่ครับเนี่ย
ตรงบางสะเรก็จะมี
นี่สวนร้านอาหารในทะเล ทะเลบางสะเรครับ
ถ้าเลี้ยวเลี้ยวขวาไปเนี่ยมันจะเป็น
ดองครับ
จะเป็นชายหาด
ข้างหน้าเป็นชายหาดบางสะเรนะครับ
ทำอะไรบนยาก
นี่ นู่นทะเลครับ
นี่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 
เต็ม
บางสะเรซีฟู้ดเนี่ย
อืมกลุ่มเกษตรกรทำการประมง
เนี่ย ถ้ารถก็จะ
ต้อยของฝากก็มีของฝากด้วยครับเนี่ย
ทางไหน เอาทะเล
ครับโอ้ถนนแคบครับ
ตรงไป
ใครเอามาอย่ารถบรรทุกมาเลยครับ
ทุกคนมา
ทางแคบแท้ๆ
นี่จะเป็น
อ่าวทะเลซีฟู้ด
ชายหาด
อันนี้วัดครับอ่าวทะเลซีฟู้ด
นั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละนี่นี่นั่ง
โอ้ร้านอาหารกิน ร้านปีชาซีฟู้ดติดทะเลเยอะแยะเลยครับหลายร้าน ครับหลายร้าน ครับในวัดครับ บางสะเลคงคาราม อันนี้ นี่ครับทะเลครับ โอ
เขาไป้ไหนวะที่พักที่พักเขาเข้าบ่ายสอง
อะไรนะ ครับยินโอทะเลครับ ทะเลของแท้ครับทะเลของแท้
เคยมาเนี่ย
ต้อนรับสู่บางสะเลครับโอ้ของแท้ครับ นี่ครับทะเล ทะเลติดทะเลครับ เขาไปเล่นน้ำโอ้คงจะสนุกเนาะ
ยาวมากเลย บางทีก็หาหอยขึ้นมาตรงนี้หาขายตรงนี้
โอ้ดี โอ้นี่เรือครับเรือ อันนี้เรือจริงครับ เป็นโอ้ เป็นมีเรือนำเที่ยวอะเรือประมงแล้ว ประมงเรือนำเที่ยว อันนี้น่าจะเป็น ราชการไหม ไม่มั่นใจครับกำลัง
แต่ทางเนี่ยมันจะเป็นนี่เยอะเลย
รับเข้าสู่บางสะเลครับ
ชื่ออะไรบัตร
ตลาดบางสะเล
น้องตาล
มีชายหาด
ที่พักมันชื่ออะไร
เล็กๆ
ตายห่า
ดู
แล้วมีตั้งเกิดขึ้นมา
นี่ร้านอาหารเต็มเลยครับเนี่ย ร้านอาหารก็มีเต็มเลย เหมือนกับบางแสน
โฮมสเตย์หาสแต็ก
แต่ว่ามันเล็ก เล็กกว่าหน่อย ที่แคบหน่อย อ่ามีคนเรียกด้วย รถว่างครับรถว่างครับ
หาดบางสะเล
อืม แล้วมานั่งกินตรงนี้ก็ได้เนาะถึงเวลาก็ไปนอน <laughs> โอเคครับ แล้วก็มีเรียกลูกค้าเข้า
เจ็ด
ว่างครับว่างครับประมาณนั้นนะ นี่ก็ทะเลครับติดเลยครับนี่ ทะเลไทยอ่าวไทย ที่สัตหีบนะครับ โอ้มีโรงแรมสูงโรงแรมเนี่ย Blue Sky ร้านอาหาร
ใช่
Blue Sky
เวลาไปพักไม่มีชื่อค่าอาบน้ำยี่สิบบาทแบบตรงนู้นนะครับ
โอ้สวยจัง
มันมีทางลัดขึ้นข้างบนไปต่อ
อืม
นี่ที่ไปนี่ไหม ห้าพัน
ถนนเลียบชายหาดมีต้นหูกวางนะครับ เด็กก็มาเล่นน้ำ ทรายสี สีน้ำตาล
เนี่ย เขาลื้อแล้วนี่
ครับ อืม โรงแรมหมู่ใหญ่เรียกมานี่อ๋ออควาเรียมอ่ะ
นี่ก็มีทำไมเขาไม่เข้า
ครับสวยครับ นี่ก็มีที่ นั่งพักผ่อนกัน อ๋อบางสะเลเพิ่งมาเห็นเป็นจริงเป็นจังวันนี้ อ๋อ หาดไม่หาดไม่ ทะเลเป็นทะเลน้ำลึกเนาะ สัตหีบ นู่น หาดบางสะเล ครับโอเคครับโชคดีมีตังใช้ครับเดินทางปลอดภัยครับ บางสะเลตำบลบางสะเลอำเภอสัตหีบ ชลบุรี ครับชายหาดแล้วก็เป็นตำบลนะครับ